บรรพบุรุษได้สร้างผืนแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ธรรมชาติได้สร้างอาหารไว้ให้มนุษย์ แสงแดด สายลม ผืนน้ำ แผ่นดิน เป็นขุมทรัพย์หนึ่งเดียวที่วิเศษที่สุด เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนนาข้าวนาชีวิต
คุณผู้ชมครับ ต้องยอมรับนะครับว่าในพื้นที่แถบภาคกลางของประเทศนั้น ยังคงมีความพร้อมทางด้านทรัพยากรที่เอื้อต่อการทำการเกษตรมากกว่าในหลายๆภาคในประเทศไทยนะครับ ซึ่งส่งผลดีต่ออาชีพเกษตรกรไทยในแถบนี้ สามารถปลูกพืชได้หลากหลายชนิด สามารถปลูกพืชได้คราวละหลายๆหน แต่ทำไมอาชีพเกษตรกรไทยในแถบนี้ถึงยังยากจนอยู่ไม่ต่างอะไรกับพี่น้องเกษตรกรในหลายๆภาค ส่วนหนึ่งของคำตอบนี้นั่นก็คือดินนั่นเอง เหมือนอย่างเช่นเรื่องราวของชาวนาท่านนี้ครับ ที่เขาได้ถูกดินมาเปลี่ยนชีวิต และประสบความสำเร็จกับการทำนาข้าวได้ผลผลิตไร่ละกว่าหนึ่งตัน เรื่องราวของเขาจะน่าสนใจและน่าติดตามเพียงใด คุณผู้ชมตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ
บรรพบุรุษได้สร้างผืนแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ธรรมชาติได้สร้างอาหารไว้ให้มนุษย์ แสงแดด สายลม ผืนน้ำ แผ่นดิน เป็นขุมทรัพย์หนึ่งเดียวที่วิเศษที่สุด เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนนาข้าวนาชีวิตสายฝนโปรยปลายพัดพาความชุ่มชื้น นำความสดชื่นสู่สิ่งมีชีวิตทั้งปวง น้ำที่หล่นจากฟ้ากำลังก้มหน้าจูบผืนดิน เหมือนเป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ เป็นความชุ่มชื่นที่ธรรมชาติมอบให้กับชาวนาในพื้นที่ภาคกลางมานานนม แม้จะมีความได้เปรียบทางสภาพอากาศ แต่ผืนดินส่วนใหญ่ของภาคกลางก็ยังเสื่อมสภาพไม่แพ้ภาคไหนๆ เพราะชาวนาส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจแนวทางการทำเกษตรจากธรรมชาติ นินนุชทองม่วงหรือวินวัย สี่สิบเจ็ด ปีผู้นี้คือชาวนาในพื้นที่ตำบลบางหลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม กำลังทำพิธีกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาท้องนาผืนนี้ทุกครั้งเมื่อเริ่มต้นการทำนาฤดูกาลใหม่ตามความเชื่อที่สืบต่อกันมา สัญชาตญาณของนกนานาพันธุ์ที่มารอกันตั้งแต่เช้าตรู่เหมือนรู้ว่าวันนี้จะมีการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง เมล็ดข้าวเปลือกหลายกระสอบถูกบรรจงเทลงในเครื่องพ่นแทนการหว่านด้วยมือ เป็นไปตามโลกของเทคโนโลยีที่หมุนไปไม่เคยหยุด นี่ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งหนของความสำเร็จที่เกิดขึ้นในนาข้าวผืนนี้ ที่ให้ผลผลิตไร่ละกว่าหนึ่งตันขึ้นไป สม่ำเสมอทุกปีทุกปี ภายหลังจากที่ชีวิตของชาวนาผู้นี้ ถูกเปลี่ยนด้วยดินที่ดี ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน เขาเคยไปเป็นช่างรับป่ายางที่เมืองกรุงนานหลายปี เนื่องจากนาข้าวที่ทำอยู่นั้นต้องประสบปัญหาขาดทุน จนหนี้สินเกาะกินชีวิตมาโดยตลอด
ก็อยู่กับพ่อเรื่อยมาเลี้ยงวัวด้วยทำนาด้วยแล้วก็มาพ่อมาเสียตอนปีสามสิบสี่ สี่สอง เฟ้งเคว้ง <laughs> ไม่มีคือ บ้านก็ ไม่มีคนอยู่เงี้ยออกไปข้างนอกก็ต้องมีคนอยู่บ้านคนก็ ส่วนใหญ่ก็จะทำคนเดียว แล้วก็ลูกก็ต้องไปรับส่งโรงเรียนเงี้ยบางทีก็แฟนต้องขี่จักรยานไปรับ ลำบากสุดๆ <laughs> ก็จากบ้านนี้ขี่จักรยานไปก็สองกิโลครึ่งไปกลับก็ห้ากิโล เช้าเย็นเช้าเย็นไปอยู่กับพี่ชายมาสองปีสมุทรปราการไปป่ายางอยู่กับพี่ชายเปิดร้านป่ายาง แล้วก็มาพอดีพ่อแกอยู่คนเดียวเอาน้องสาวมาอยู่น้องสาวแกก็ คือลูกเขย ไม่ค่อยน่าตื่นสายแกตื่นสายนะ พ่อไม่ค่อยชอบ ก็เลยให้ผมกลับมาแกเลี้ยงวัวไม่ไหวด้วย ก็เลยต้องกลับมาแล้วก็มาทำนา ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจะทำตลอดอะ ที่ว่ามาทำจริงๆจังๆแต่ก็ไปทำมันเปิดไร่มันยี่สิบไร่ <laughs> เจ๊งเจ๊งไป โดนไป สี่แสน ไม่ได้มัน ก็อาชีพเราอยู่อย่างนี้ เราอยู่อย่างนี้เราก็ต้องทำนาไม่ทำนาก็ ทำอย่างอื่นมันก็ไม่ มัน ทำไร่ผักก็ได้มั่งไม่ได้มั่งเงี้ยบางทีเที่ยวนี้ได้ราคาอีกเที่ยวหนึ่งไม่ได้ราคาก็ขาดทุน แล้วแมลงก็เยอะตอนนี้
จากชีวิตที่เหมือนถูกลิขิตให้มาเป็นเกษตรกร เมื่อเขาได้กลับมาเป็นชาวนาอย่างเต็มตัวแล้ว เขาก็พยายามศึกษาเรียนรู้จากความล้มเหลวการทำนาในอดีตอย่างจริงจัง จนได้รู้ความจริงว่าสาเหตุของหนี้สินทั้งหลายทั้งปวงของชาวนา นั่นก็คือดินที่เสื่อมสภาพ แม้ภาคกลางจะมีน้ำดี แต่หากดินไม่ดีก็ไร้ความหมาย
ตอนนั้นดิน รู้สึกว่าแย่ ตอนที่ช่วงผม ไปอยู่กรุงเทพสองปีอยู่ทางนี้เขาก็ให้น้องสาวทำ ก็เคมีอย่างเดียว ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งผมกลับมาผมก็มาทำแล้วก็มาใส่ใช้ มูล วัวมั่ง เรามีวัวเงี้ยก็ใช้มูลวัวมั่งอะไรมั่ง ขี้หมูมั่งอะไรเงี้ยใส่ก็พอดีขึ้นมาเรื่อยๆ ครับเน้นอินทรีย์ชีวภาพดีร่างกาย เราก็ไม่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 รับสารพิษเยอะ แล้วยิ่งฉีดเคมีมันก็ยิ่งเยอะ มันเหมือนไปเพาะเชื้อหรือยังไงผมก็ ไม่เข้าใจ
แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยน ความสุขของฉัน นั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ นับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณ ให้กับเธอเป็นพันธกิจรับใช้ผู้ให้ชีวิต เป็นพันธกิจรับใช้ ผู้ให้ชีวิต สนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหาร บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวอินทรีย์ด้วยหญ้าเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆชีวิต ทางรอดขึ้นอยู่กับตัวเราใช้ทางเลือก หากเลือกการทำเกษตรแบบธรรมชาติ เลือกแนวทางเกษตรดินดี และเชื่อในพลังของดินที่ดี จากทางเลือกก็จะกลายเป็นทางรอด เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอน นาข้าวนาชีวิต ได้ในตอนต่อไป
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช
ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอถ้าเพราะอะไร